ก็ต้องบอกนะครับว่า ซีเกมนะครับครั้งที่ สามสิบสอง โดยนะครับประเทศกัมพูชาเป็นคนจัดครั้งนี้ต้องบอกก่อนว่าโอ้โหมีอะไรให้เราได้ข้อคิดมีอะไรให้เราได้เห็นออกมาอย่างมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ออกมาสร้างกระแสต่างๆนานาและที่สำคัญก็คือออกมาสร้างกฎเงื่อนไขของแต่ละชนิดกีฬานะครับเพื่อไม่ให้นะครับประเทศคู่แข่งเนี่ยนะครับสามารถเป็นเจ้าเหรียญทองได้หรือตรงไหนที่สามารถที่จะทำให้ตัวเองสร้างกฎกติกาที่ทำให้ตัวเองนะครับเป็นต่ออะไรได้อย่างเงี้ยนะครับสร้างมาเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าตอนนี้ประชาชนคนไทยไม่อยากให้นะครับประเทศไทยเนี่ยส่งนะครับนักกีฬาเข้าไปแข่งขันในประเทศกัมพูชาเลยเหตุผลเพราะก็ลองคิดดูว่าแค่เริ่มต้นเขายังใช้ทุกวิถีทางเพื่อจะตุกติกใช้วิถีทางที่จะสร้างเงื่อนไขใช้ใช้ทุกวิธีการที่จะโกงตั้งแต่เริ่มที่ยังไม่ได้แข่งแล้วคุณลองคิดดูว่าถ้าเข้าไปแข่งในประเทศเขาเขาจะโกงขนาดไหนเขาจะไอ้นี่ขนาดไหนถ้าเกิดว่าแบบเนี้ยอย่าแข่งเลยครับกีฬาเพราะว่ากีฬาเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างประเทศเชื่อมความมิตรภาพกันแต่การแข่งขันไม่ใช่เอาชนะกันแบบนี้แต่ดูลักษณะที่กัมพูชาทำแล้วบอกได้เลยว่าประชาชนคนไทยไม่อยากให้ส่ง นักกีฬาไทยนะครับไปแข่งขันกับที่ประเทศกัมพูชาเลยนะครับไม่อยากให้ส่งไปเลยเพราะก็เป็นห่วงความปลอดภัยของนักกีฬาไทยเพราะถ้าเกิดว่าไปส่งแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วก็โดนโกง โดนกฎกติกาที่ไม่เป็นธรรมแล้วเรื่องของการเดินทางเรื่องของที่พักเรื่องอะไรแม้กระทั่งเอาหลักง่ายๆว่าวันนี้นะครับบัวขาวเองเคยไปชกที่นั่นนะครับแล้วก็ ผู้จัดการบัวขาวก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตอนนี้ มีเงินอยู่เกือบสามล้านบาทที่ยังไม่ได้จ่ายออกมาแล้วลองคิดดูว่าถ้าเกิดวันนี้ทัพนักกีฬาไทยส่งส่งนักกีฬาไปเรื่องของการกินการเดินทางการที่พักการอะไรเนี่ยจะลำบากลำบนขนาดไหนและที่สำคัญเวลาที่แข่งขันจะได้นะครับความยุติธรรมกลับมาหรือเปล่าหรือไปส่งมาเพื่ออะไรครับถ้ามันไม่มีความยุติธรรมแบบนี้ผมว่าอย่าส่งเลยนะครับล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวออกมาอีกเรื่องของการเพาะกายนะครับชิงแชมป์อ่าก็คือการเพาะกายก็คือมีกีฬาเพาะกายเนี่ยนะครับมีกีฬาเพาะกายซึ่งแน่นอนครับทางกัมพูชาเขามีการตัดออกไปตรงนี้ก็คือแล้วก็มีทางสมาพันธ์กีฬาเพาะกายเนี่ยก็เลยมีการเอ้ยจัดการใหม่ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติถอดกีฬานี้ออกนะครับถอดกีฬานี้ออกสมาพันธ์กีฬาเพาะกายก็คือใช้วิธีการก็คือว่าผ่าทางตันซีเกมไปเลยจัดเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนเสียบเลย ก็คือทาง กัมพูชาเนี่ยเขาถอดกีฬาชนิดนี้ออกนะครับไม่มีกีฬาชนิดนี้ในกีฬา ซีเกมครั้งที่สามสิบสองนี้นะครับการในกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองแต่สมาพันธ์กีฬาเพาะกายอ่ะก็บอกว่าจะจัดเลย จัดนะครับการแข่งขันเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนเสียบไปเลยเป็นการแก้เกมเป็นการแก้ทางก็อย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าดูแล้วรู้สึกว่ามัน ทำไมประเทศเขานะครับกัมพูชาเนี่ยถึงได้กล้าทำแบบนี้และกล้าทำแบบนี้นะครับในการที่จะจัดกีฬานะครับซีเกมเพราะจริงๆการจัดกีฬาซีเกมเนี่ยมันน่าจะให้เขาเข้ามารู้ไอ้วัฒนธรรมเราท่องเที่ยวของประเทศนั้นๆๆอะไรเงี้ยแต่ดูแล้วเหมือนกับว่าโอ้โหทุกอย่างเนี่ยที่เห็นที่ข่าวออกมาตรงเนี้ยทำทุกวิถีทางโกงทุกวิถีทางโกงตั้งแต่ยังไม่เริ่มแล้วจะส่งนะครับนักกีฬาไปแข่งเพื่ออะไร อ่า สมาพันธ์กีฬานะครับเพาะกายและฟิตเนสนะครับโลกล่ะ รับหน้าสื่อนะครับรับหน้าสื่อเนี่ยจัดเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนเลือกสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพโอ้โหเยี่ยมครับเผยต้องการให้ชาติที่เตรียมนักกีฬาเข้าสู่โปรแกรมซีเกมไม่เกิดกรณีสะดุดหลังกัมพูชาที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะจัดนะครับตัดสินใจล้มโต๊ะนะครับตัดสินใจล้มโต๊ะจากปัญหาตรวจพบใช้สารต้องห้ามก็คือที่กัมพูชาน่ะนะครับเขาตัดสินใจนะครับไม่ให้กีฬานี้ก็คือล้มกีฬานี้ไปเนื่องจากว่านักกีฬาของเขาเองตรวจพบสารต้องห้าม นักกีฬาเพาะกายของเขาเนี่ยตรวจพบสารต้องห้ามหมดเลยก็เลยไม่สามารถที่จะส่งนักกีฬาแข่งขันได้เพราะประเทศตัวเองไอ้นี่นะครับพบสารต้องห้ามก็เลยตัดกีฬานี้ทิ้งสมาพันธ์กีฬานะครับเพาะกายและฟิตเนสโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู บี พี เอฟ เปิดทางนะครับจัดแข่งขันเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนเลือกสิงคโปร์เป็นประเทศเจ้าภาพโดยมีทีมสมาชิกในอาเซียนประกอบไปด้วยไทย ลาวเวียดนามเมียนมามาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ ซึ่งตอบรับในการส่งนักกีฬาเพาะกายเข้าแข่งขันการแข่งขันรายการนี้จัดขึ้นเพื่อทดแทนการแข่งขันในกีฬาซีเกมซึ่งกัมพูชาประเทศเจ้าภาพเนี่ยได้ประกาศยกเลิกการแข่งขันกีฬาชนิดนี้ทั้งนี้การจัดแข่งขันของสมาพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกเพื่อให้สอดคล้องกับแผนนะครับการเตรียมนักกีฬาของชาติต่างๆที่วางเอาไว้ก่อนที่กัมพูชาจะประกาศยกเลิกนะครับก็จริงๆแล้วอ่ะถามว่าวันนี้ในเมื่อประเทศของตัวเองนะครับไม่สามารถที่จะส่งได้ทำไมไม่ให้แต่ละประเทศเขาแข่งขันกันล่ะคิดดูแล้วกันว่าตรวจพบสารบางอย่างในตัวแสดงว่าโอ้โหก็โกงยับโกงย่อยโกงยิบย่อยนี่แหละครับอย่างนี้แหละครับผมถามว่าแกแล้วกีฬาอื่นๆล่ะครับกีฬาอื่นเนี่ยไม่โกงเหรอครับ ไม่ทำการทุกวิถีทางนะครับแล้วจะส่งนักกีฬาไปแข่งเนี่ยเพื่ออะไรครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นห่วงนักกีฬาไทยอย่างมากนะครับ สุกรีนะครับสุภาวรีกุลนายกสมาคมกีฬาและเพาะกายฟิตเนสแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า สมาพันธ์เพาะกายและฟิตเนสโลกหรือ ดับเบิลยู บี พี เอฟ มีจุดยืนที่จะผลักดันการแข่งขันนะครับเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนโดยมีประเทศสิงคโปร์เป็นเจ้าภาพซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างกำหนดช่วงเวลาที่เหมาะสมความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่กัมพูชาประเทศเจ้าภาพซีเกมเนี่ยตัดชนิดกีฬาเพาะกายออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสองที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพคือกัมพูชาคิดว่า เขาไม่สามารถส่งนักกีฬาได้นะครับเขาไม่สามารถได้เหรียญทองได้เขาไม่สามารถแข่งขันได้เขาไม่สามารถไปโกงได้ขนาดนั้นนะเพราะมันโดนตัดตั้งแต่ต้นก็เลยยกเลิกกีฬานี้ไม่ให้มีกีฬานี้ก็ลองคิดเอาแล้วกันว่าโอ้โหความสามารถนะครับของกัมพูชาเรื่องของการโกงเรื่องของการที่จะเอาชนะเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริงๆกัมพูชาเจ้าภาพซีเกมครั้งที่สามสิบสองระหว่างวันที่ห้าถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมได้ตัดกีฬาเพาะกายออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่สามสิบสองเนื่องจากปัญหาภายในประเทศของกัมพูชาเองโดยทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมกัมพูชาหรือ ซี เอ เอ็ม เอส โอ ซี ได้มีหนังสือชี้แจงนะครับได้มีหนังสือชี้แจงให้คณะกรรมการโอลิมปิกนะครับในชาติอาเซียนทราบ ถึงการยกเลิกการแข่งขันเพาะกายโดยปัญหาเบื้องต้นทราบว่าการที่กัมพูชานะครับงดจัดกีฬาเพาะกายนะครับจัดกีฬาเนี่ยเพาะกายในการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับเนื่องจากข้อขัดข้องภายในประเทศของกัมพูชาที่สหพันธ์กีฬาเฉพาะกีฬาเพาะกายของกัมพูชาไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องของการควบคุมสารต้องห้ามในนักกีฬาสืบเนื่องมาตั้งแต่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามทั้งนั้นกัมพูชาเตรียมส่งนักกีฬาสี่คนเข้าร่วมการแข่งขันแต่ไม่สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันได้เพราะติดปัญหาเรื่องการตรวจพบใช้สารต้องห้ามทำให้ทางกัมพูชา งดส่งกีฬางดส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันก็คือเมื่อครั้งที่สามสิบเอ็ดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยกัมพูชาเองก็งดส่งไปแล้วเนื่องจากว่าไม่สามารถจะส่งได้ตัวเองจะส่งสี่คนแต่ไปตรวจพบสารต้องห้ามในตัวนักกีฬาของประเทศเขาก็เลยไม่สามารถที่จะใจนี่ได้แต่ครั้งนี้ก็น่าจะมีการปรับปรุงเพื่อไม่ให้มีสารแต่เปล่าครับก็ยังมีสารอีกเหมือนเดิมจนตัวเองคิดว่าตัวเองไม่น่าจะส่ง เรียกว่านักกีฬาลงชิงชัยเหรียญทองได้ก็ตัดมันออกซะเลยดูแล้วกันครับว่าวิธีของเขาโกงทุกรูปแบบโกงตั้งแต่ต้นนะครับสำหรับกีฬาเพาะกายต้องตรวจสอบหาสารกระตุ้นก่อนแข่งขันสามสัปดาห์ถ้าหากชาติใดพบสารกระตุ้นไม่สามารถส่งนักกีฬาแข่งขันได้ เช่นเดียวกับการแข่งขัน ซีเกมครั้งที่สามสิบเอ็ดที่ประเทศเวียดนามมีหลายชาติที่ตรวจพบใช้สารต้องห้ามทำให้ต้องถอนตัวไม่สามารถแข่งขันได้เช่นเดียวกับกัมพูชาที่ส่งนักกีฬาสี่คนแต่พบปัญหาสารกระตุ้นในตัวของนักกีฬาทำให้ไม่สามารถเดินทางมาแข่งขันซีเกมที่เวียดนามทำให้ทางรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยโดยกระทรวงการกีฬาของกัมพูชาได้ให้ทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาแก้ปัญหานะครับและแก้ไขเรื่องนี้เพาะกายในกีฬาซีเกมที่กัมพูชา เดิมที่กำหนดการแข่งขันทั้งหมดห้ารุ่นทางกัมพูชาได้มีการหารือเป็นการภายในในระหว่างรัฐบาลกัมพูชากับทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการละเมิดการใช้สารต้องห้ามเกิดขึ้นกับนักกีฬาซึ่งทางสมาคมเพาะกายกัมพูชารับปากกับทางกระทรวงกีฬาว่าจะมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้แต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีการแข่งขันเพาะกายภายในประเทศเป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาติของกัมพูชาก็พบว่านักกีฬามีการใช้สารกระตุ้นอีก แสดงให้เห็นว่าทางสมาคมเพาะกายกัมพูชาไม่สามารถสร้างหลักประกันให้กับรัฐบาลว่าจะไม่พบนะครับปัญหาของการใช้สารต้องห้าม จึงเป็นที่มาของการยกเลิกจัดการแข่งขันเพาะกายในซีเกมอ่าเพราะตัวเองไม่สามารถส่งนักกีฬาได้ยกเลิกซะนะครับยกเลิกซะจะได้ไม่ต้องมีเหรียญทองไม่ต้องมีใครได้นะครับถ้าเกิดว่ากีฬาไหนนะครับที่ตัวเองส่งได้มีกฎข้อบังคับทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้เหรียญทองคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะครับ ซี เอ เอ็ม เอส โอ เอส มีการกังวลนะครับถึงความเสียหายของภาพลักษณ์ของการเป็นเจ้าภาพจึงได้มีการหารือกันภายในกัมพูชาแล้วเห็นว่าควรยกเลิกการจัดชนิดกีฬาเพาะกายในกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองเพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดความเสียหายให้กับประเทศกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพทั้งที่เพาะกายเป็นกีฬา เป็นกีฬาความหวังเหรียญทองแต่ที่ต้องตัดออกเพราะปัญหาภายในประเทศของกัมพูชาเองการเป็นเจ้าภาพซีเกมของกัมพูชาเป็นการจัดในรอบเจ็ดสิบปีถึงแม้เพาะกายจะเป็นกีฬาความหวังแต่ถ้าจัดแข่งแล้วนักกีฬากัมพูชาตรวจพบว่ามีสารต้องห้ามถือว่าเป็นเรื่องที่เสื่อมเสีย เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียหรือไม่สามารถส่งได้แล้วตัวเองไม่ได้เหรียญทอง จึงเห็นควรว่าตัดนะครับเพาะกายออกไปเพราะเห็นว่าหากจัดการแข่งขันโดยไม่มีเจ้าภาพเข้าร่วมแล้วถือว่าผิดธรรมเนียมอ๋อถือว่าผิดธรรมเนียมอ่านะครับอ่าดูดีไหมอ่ามาพูดให้ดูดีด้วยอ่าสุกรีกล่าวด้วยว่าจากการยกเลิกการจัดแข่งขันกีฬาการแข่งขันชนิดกีฬาเพาะกายเนี่ยในซีเกมที่กัมพูชาทำให้สมาพันธ์กีฬาและนะครับเพาะกายและฟิตเนสโลก ดับเบิลยู บี พี เอฟ เตรียมจัดการแข่งขันกีฬาเพาะกายชิงแชมป์อาเซียนขึ้นที่สิงคโปร์ เพื่อการทดแทน เนื่องจากชาติสมาชิกในอาเซียนทั้งไทยลาวเวียดนามเมียนมานะมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียและ ฟิลิปปินส์ ต่างก็ได้เตรียมนักกีฬาเพาะกายของตนเองเพื่อส่งเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมที่กัมพูชามาเป็นระยะนานแล้ว ในเรื่องของการจัดแข่งขันอาเซียนดาโตพรนะครับชัวประธานสมาพันธ์กีฬาเพาะกายและฟิตเนสโลกจะมีการหารือกับทางแปดชาติอาเซียนและทางสมาพันธ์เพาะกายอาเซียนตะวันออกใต้อีกครั้งว่าการจัดแข่งขันอาเซียนที่สิงคโปร์นั้นน่าจะจัดนะครับหลังนะครับหรือหลังซีเกมน่าจะจัดก่อนหรือการจัดหลังซีเกมขณะนี้อยู่ในขั้นตอนรอการกำหนดโปรแกรมการแข่งขันหัวใจสำคัญคือจะไม่ให้กระทบนะครับกับการเตรียมนักกีฬาที่จะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่เนปาลในวันที่ แปดถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับนายกสมาคมกีฬาเพาะกายและฟิตเนสแห่งประเทศไทยระบุนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่มานะครับว่าอ่า จิรพันธ์โป่งคำนักเพาะกายทีมชาติไทยทำผลงานเหรียญทองในการแข่งขันเพาะกายรุ่น หกสิบ กิโลชายกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด เวียดนาม สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับที่ประเทศเวียดนามอ่าก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้นะครับเป็นข้อมูลนะครับที่ทางกัมพูชาจะเล่นทุกวิถีทางจะใช้กลยุทธ์ทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ตัวเองนะครับเป็นนะครับเจ้าเหรียญทองให้ได้เพราะตัวเองเป็นเจ้าภาพนะครับกีฬาไหนที่ตัวเองไม่สามารถส่งได้ก็ยกเลิกไปนะครับกีฬาไหนที่ตัวเองส่งได้แล้วคิดว่าไม่มีทางจะเอาชนะคู่แข่งได้ก็มีการห้ามหรือบังคับบางประเทศที่แข็งกว่าตัวเองที่เก่งกว่าตัวเองเนี่ยไม่ให้มาแข่งขันหรือพยายามลดนะครับนักกีฬาทุกอย่างเพื่อไม่ให้มาแข่งขันกับตัวเองได้ก็ลองคิดเอาละกันครับว่าวันนี้ อยากให้ประเทศไทยส่งนักกีฬาเลยครับนะครับประประชาชนคนไทยไม่อยากให้นะครับส่งนักกีฬาไทยไปผจญนะครับ แบบนี้ที่ประเทศกัมพูชาเลยเพราะว่าถ้าไปแล้วหนึ่งจะต้องไปชอกช้ำระกำใจกับสิ่งที่โดนโกงอีกหรือเปล่าเพราะอะไรครับเริ่มต้นก็โกงขนาดนี้แล้วไปแข่งขันแบบนั้นเขาจะไม่โกงเหรอเป็นไปได้ไหม อันที่สองก็คือเรื่องของการเดินทางการกินกันอยู่ที่พักอะไรเงี้ยนักกีฬาจะลำบากขนาดไหนเพราะอะไรครับเขาคงจะทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้นักกีฬาชนะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากได้เหรียญทองก็ปล่อยให้เขาไปเลยพวกเรานะครับประเทศอื่นๆไม่ต้องส่งเลยโดยเฉพาะประเทศไทยไม่อยากให้ส่งเป็นห่วงนักกีฬามีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ